สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมันนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP 3 หรือ EP 4ก่อน
จาก
เอาเป็น EP 3ก็แล้วกันเอาเป็นแบบว่าไปเรื่อยๆเลยฮะเราไม่รู้ว่า EP ไหนต่อไปนะฮะคือดูนู่น คุณเห็นตัวอะไรไหม
อืม
ขยับได้ด้วยมันกินหญ้าของเรานะฮะเราก็เลยจะนี่นะฮะคืออะไรเอ่ย
ตะกะ
คือเราจะเอามาครอบนี่นะฮะก็จะเป็น ขนาดนี้เห็นไหมนี่นะฮะเราก็จะเอามาครอบมันโอเคนะฮะเราจะมาเริ่มกันเลยเอาเป็นว่าเราต้องไปเอาหญ้ามันออกก่อนเอ้ยไม่ใช่เอาอะไรวะอันที่สาร
เออ สองสองอันจั่งซั้นล่ะ
มันออก เอาอันเดียวดีกว่าไหมมันถึงจะเยอะเพราะว่าหญ้าเราก็เยอะไหม นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อวานไม่ได้ถ่ายก็เลยจะมาถ่ายวันนี้นะฮะคือเมื่อวานเราทำกันมืดเลยก็จะมาถ่ายกันวันนี้นะฮะนี่นะฮะก็จะเป็นที่นอนเอาครอบไว้นะฮะนี่เลยนี่นะฮะก็จะเป็นครอบไว้ประมาณนี้เลยเพราะว่าไม่ให้ไก่มันเข้ามาเขี่ยได้นั่นเห็นไหมถ้ามันจกเข้าไปมันก็ไม่ถึงถ้ามันเอาปากจิ๊บๆเข้าไปมันก็จะไม่ถึงนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แหละคือน้ำมันอยากให้หญ้ามันเกิดเพราะว่าไก่เนี่ยมันเขี่ยของมันใช่ไหมล่ะเสียงอาจแปลกๆไปหน่อยนะเพราะเพิ่งตื่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็มาปิดกันวันนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่อีกนะครับบายแทน